ประทับใจอย่างแรกเลยคือความว่องไวในทุกกระบวนการเลยนะคะ หลังจากบ่ายโมงบ่ายสองอนุมัติแล้วเรียบร้อยแล้วก็มาเอารถได้เลย ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เบนพี่อนุรัตน์นะคะ แล้วก็น้องๆทุกคนเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะคะนุ้ยนะคะก็จะมาปล่อยรถนะคะ ให้กับพี่เบนนะคะ เป็น Toyota Hilux Revo นะคะคันนี้ต้องถามลูกค้านิดนึงนุ้ยไม่พูดละกัน ให้ถามลูกค้านะคะว่าการทำไฟแนนซ์แล้วก็การจัดการแล้วก็ในส่วนของตัวรถของเราเป็นยังไงบ้างพี่เบนลองบอกท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ประทับใจอย่างแรกเลยคือความว่องไวในทุกกระบวนการเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะรับเอกสารบ่ายโมงค่ะ หลังจากบ่ายโมงบ่ายสองอนุมัติแล้วเรียบร้อยแล้วก็มาเอารถได้เลย
อ๋อแค่1 ชั่วโมงเท่านั้นใช่ไหมคะ
ค่ะใช่
สำหรับคันนี้นะคะ เราจะจัดของกรุงศรีเท่านั้นเนอะลูกค้า1 ชั่วโมงอนุมัติรับรถเลย แล้วก็พี่อนุรัตน์นะคะน่ารักมากนุ้ยบอกว่าขอตัวเลขปิดยอดสิ้นเดือนพี่อนุรัตน์นะคะ จัดให้นุ้ยเลยจริงๆนะคันสุดท้ายของนุ้ยพอดีนะคะสำหรับคันนี้ต้องขอบพระคุณพี่อนุรัตน์แล้วก็พี่เบนมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ไปก่อนสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ